อยากให้ใครไหว้เราไหว้เขาก่อน อยากได้ยินคำสุนทรต้องอ่อนหวาน อยากได้รับความยิ่งใหญ่ไมตรีการ ต้องเจือจานช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเอ่ย เจริญธรรมเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ เสนอเรื่องเมตตามหานิยม ใครชอบใครชังช่างเถิด ใครเชิดใครชูช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอ การที่จะเป็นที่รัก เป็นที่เมตตา เป็นที่ไว้วางใจเชื่อใจ ก็ต้องทำตัวให้ดีมีค่า เข้าทำนองว่าอยู่ที่ไหนอยู่ให้เขารัก จากให้เขาอาลัย ไปให้เขาคิดถึงคนึงหา แล้วเราจะทำอย่างไรดีเล่า ถึงจะเกิดสิ่งเหล่านั้นกับตัวเรากับคนที่เรารัก 1. ยิ้มง่าย การยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นมิตรภาพที่ดีเป็นภาษากายที่สามารถสังเกตเรียนรู้ศึกษาและพัฒนาได้ ให้เป็นคนยิ้มง่าย เวลาจะพูดก็ยิ้มหรือแย้มก่อนต่อคู่สนทนาหรือญาติมิตรที่เข้าไปมาหาสู่เรา เพราะการยิ้มเป็นการเปิดหัวใจเป็นการเปิดมิตรภาพเป็นการแสดงความเคารพเป็นการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตัวที่จะ พูดที่จะคุยหรือปฏิสัมพันธ์เกี่ยวข้องซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นรอยยิ้ม จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญเพราะรอยยิ้มเป็นหน้าต่างของหัวใจ 2. ไหว้ก่อน การที่จะมีคน เมตตาเราชมเราชอบเรา ไหว้เป็นมารยาทของคนไทย ที่ไหว้แล้วสวยงามสง่าเหมือนดอกบัวตูม เพื่อที่จะบ่งบอกถึงความรักความเคารพความให้เกียรติการเป็นมิตรที่ดีการให้โอกาสที่งามการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตัว เป็นเสน่ห์ของชีวิตท่านผู้ชมทั้งหลายตรงกับข้ามกับคนที่หยาบกระด้าง คนที่มือเท้าเท้าแข็งตีนแข็งโทษทีเนี้ย ไม่เป็นคนมีสัมมาคารวะ อยู่เขาก็ไม่รักจากเขาก็ไม่อะไรไปเขาก็ไม่คิดถึงคนึงหาเพราะฉะนั้นการที่เป็นคนไหว้เนี่ยเป็นมารยาทดี เพราะในขณะที่ผู้ไหว้ย่อมได้รับการไหว้ตอบ นั่นเป็นปกติของคนเราแล้วอยากให้คนอื่นไหว้เราเราก็ไหว้เขาอยากให้คนอื่นยิ้มให้เราเราก็ยิ้มให้เขาอยากให้คนอื่นมีเมตตาต่อเราเราก็ต้องเมตตาเขาอยากให้เขาช่วยเหลือสงเคราะห์ เกื้อกูลเราแน่นอนท่านผู้ชมทั้งหลาย อะไรที่ดีๆควรจะเริ่มต้นที่ตัวเรา ไม่ควรจะเสียเวลาที่จะให้คนอื่นแสดงพฤติกรรมที่ดีต่อเรา เราถึงแสดงพฤติกรรมที่ดีต่อ เพราะฉะนั้นคนที่แสดงพฤติกรรมดีก่อนเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจสูง จิตใจกว้างขวาง จิตใจที่ดีงาม พร้อมที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันมิตรภาพ 3. มืออ่อน ให้เป็นคนใช้มือให้เกิดประโยชน์ มือแน่นอนการไหว้ก็ต้องใช้มืออยู่แล้ว การหยิบจับประดับตกแต่ง ช่วยเหลืองานพ่อแม่ ช่วยเหลือครูบาอาจารย์ ช่วยสถานที่ศึกษา ช่วยสาธารณะเช่น วัดวาอารามศาสนาเป็นต้น หรือเดินไปช่วยงานชุมชน เพื่อนบ้านญาติมิตรที่สาธารณะ เป็นคนมืออ่อน คือช่วยคนอื่นได้ ช่วยจับ ช่วยประดับ ช่วยตกแต่ง ช่วยหยิบ ช่วยแบก ช่วยหาม ช่วยถือ เอาเป็นว่าใช้มือเราให้เกิดประโยชน์ท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะมือนี่สามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้เกิดในชีวิตเรา แต่ตรงกันข้าม ถ้าไม่เรียนรู้ที่จะใช้มือให้เกิดประโยชน์ มือนี้จะเป็นมือที่ทำลายและก็ล้างผลาญ โทษทีเช่นเล่นการพนันนะก็ใช้มือหยิบจับ ขโมยปล้นจี้ก็ใช้มือไปหยิบจับอย่างนี้ก็อยู่ที่ใจอีกนั่นแหละ ถ้าใจไปสั่งให้ทำมือน่ะมันไม่ได้ทำหรอกจริงๆ แต่ส่วนที่เป็นตัวกำกับควบคุมก็คือจิตใจของคนเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้นแต่ถึงอย่างไรก็ตาม เราก็ต้องใช้มือเราไปในทางที่สร้างสรรค์เป็นประโยชน์ ข้อที่ 4 ให้เป็นคนปากหวาน คำว่าปากหวานคือคำพูดน่าฟัง นุ่มนวล สุภาพ พูดแล้วมีหางเสียง หรือมีความอ่อนนุ่ม มีความน่าฟัง เคารพให้เกียรติ คำพูดมีสาระ มีความเป็นจริง มีความจริงใจ มีความจริงจัง มีสาระประโยชน์นำไปใช้ในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดี หรือสร้างขวัญและกำลังใจ หรือเป็นข้อคิดเวลาเราผิดหวัง ให้เราได้สร้างความหวังขึ้นมาใหม่ เวลาผิดพลาด เราก็ตั้งต้นที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องด้วยจิตใจที่มั่นคง มันปากหวานก็คือการพูดจาที่เป็นประโยชน์ ภาษาบาลีท่านว่าปิยวาจา คือพูดจาน่ารัก สุภาษิตวาจา พาจาคำพูดที่เป็นไปเพื่อคติธรรมสอนใจ ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ให้ฉลาดความทำความดี หลีกหนีความชั่วกลัวความผิดคิดช่วยชาติ ฉลาดและยุติธรรม เป็นผู้นำของตนเอง เพราะฉะนั้นปากหวานเนี่ยใช้ให้เป็น ถ้าพูดดีเป็นเงินเป็นทอง พูดดีมีคนรักเคารพเกรงใจให้เกียรติ พูดจาดีมียศมีศักดิ์มีโอกาสเงินงานที่ดี เพราะฉะนั้นปากสำคัญ ใช้ให้เป็นจะเห็นคุณค่า ข้อที่ 5 มีความขยัน ขยันเป็นเสน่ห์ของชีวิตท่านผู้ชมทั้งหลาย ไม่ว่าจะอยู่อาชีพสาขาตำแหน่งเพศวัยใด ถ้าบุคคลนั้นขยันสำเร็จทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเรียนทำงานทำกิจกรรม โครงการเล็กขนาดกลางใหญ่ก็ตาม ถ้าขยันทำทำอะไรก็สำเร็จ ถ้าขยันเรียนเรียนอะไรจะรู้ ขยันดูดูอะไรจะเห็น ขยันทำทำอะไรจะเป็น ไม่มัวเล่นขยันทำก็จำเริญ เพราะฉะนั้นความขยันจึงเป็นเมตตามหานิยม อยู่ที่ไหนใครก็รักใครก็ชอบ แต่ตรงกันข้ามท่านผู้ชม ถ้าคนขี้เกียจ ถ้าเป็นลูกหลานขี้เกียจพ่อแม่ก็ทุกข์ใจ เป็นนักเรียนขี้เกียจคุณครูก็ทุกข์ใจอีกนั่นแหละ หรือใครก็ตาม ไปอยู่ในภาวะฐานะบทบาทอะไรถือว่าเป็นคนขี้เกียจก็เป็นเสนียดของสถานที่ เป็นเสนียดของครอบครัว ปรับตัวเองเป็นคนขยันแล้วจะมีเสน่ห์ในตัวเอง ข้อที่ 6 รู้จักประหยัด ประหยัดอดออม ถนอมกินถนอมใช้ไม่ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย คราวคับขันทาง เวลาอึดเวลา อดอยาก เวลาขาดแคลน เวลามันมีน้อย ก็ต้องรู้จักประหยัด เก็บออมถนอมกินถนอมใช้ ชีวิตยังจะต้องเดินก้าวไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่ฟุ่มเฟือยอย่ามัวแต่หาข้าวสารกอกหม้อ คือทำวันนี้กินวันนี้หมดก็ช่างพรุ่งนี้หาใหม่ คิดอย่างนี้คิดผิด ต้องคิดใหม่ มีวันนี้หาได้วันนี้ก็แบ่งกินแบ่งจ่ายแบ่งเก็บ นะไม่ใช่กินหมดนะท่านผู้ชม ต้องแบ่งเผื่อพรุ่งนี้มะรืนนี้ เวลาฉุกเฉินของชีวิตเราก็มีกินแต่พอดี ถ้ากินเกินดีร่างกายมีปัญหา ถ้ากินเกินไปก็จะเป็นอันตรายกับตัวเองและการเงินในครอบครัว ข้อที่ 7 มีความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติของดี คนที่จะมีคนรักเคารพเมตตา มีความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ไม่ดูถูก ไม่เอาเปรียบ ไม่กลั่นแกล้ง ไม่น้อยใจเสียใจตัวเองพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ ซื่อสัตย์ต่อครอบครัวไปมาหาสู่ มีความไว้วางใจเชื่อใจ ซื่อสัตย์ต่อสามีภรรยาหลังจากที่แต่งงานกันแล้ว ซื่อสัตย์ต่ออาชีพ ต่อหน้าที่การงาน ซื่อสัตย์ต่อสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ นั่นความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่ดีท่านผู้ชมทั้งหลาย เมื่อเราแสดงความซื่อสัตย์ต่อคน คนที่เกี่ยวข้อง จะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง เป็นผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชา เขาก็จะซื่อสัตย์ต่อเรา เพราะเราแสดงความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์จะนำมาซึ่งความไว้วางใจ ความเชื่อใจ มิตรภาพ การช่วยเหลือ โอกาสเรื่องเงินงานความรักสุขภาพ ก็จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี เพราะเรามีความซื่อสัตย์เป็นบันไดสำคัญ ข้อที่ 8 มีน้ำใจ ช่วยอะไรใครได้ก็ให้ช่วย สงเคราะห์ใครได้ก็จงสงเคราะห์แบ่งปันอะไรพอจะแบ่งปันได้จงแบ่งปัน โดยที่สุดแบ่งปันความรู้แบ่งปันน้ำใจ แบ่งปันของกินแบ่งปันของใช้ นะแบ่งปันมิตรภาพแบ่งปันหน้าที่การงาน คำว่าน้ำใจท่านผู้ชมทั้งหลายน้ำใจคนเราเห็นได้สี่ยาม 1. ยามจน เวลาไม่มีจะกินไม่มีจะดื่มไม่มีจะบริโภค ดูน้ำใจญาติมิตรคนใกล้ชิดรอบข้าง 2. น้ำใจในยามเจ็บ คนเรายามเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ต้องดูว่าใครพึ่งได้ ใครสงเคราะห์ได้ พ่อแม่ก็หวังน้ำใจว่าลูกจะดูแลพยาบาลรักษาเพื่อนก็หวังน้ำใจจากเพื่อนๆที่จะได้สงเคราะห์เวลาเกิดอุบัติเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยหรือใครก็ตาม <coughs> ที่อยู่ด้วยก็หวังน้ำใจการช่วยเหลือสงเคราะห์ยามเจ็บไข้ได้ป่วย ยามที่สาม ก็คือยามจาก คนเราจากกันอยู่สองยามท่านผู้ชมหนึ่งยามเป็นกับยามตายจากกันยามเป็นเห็นน้ำใจได้ของฝากบอกความเป็นพี่เป็นน้องเป็นมิตรเป็นสหายเป็นเพื่อนเป็นเสี่ยวกัน อันนี้คือจากกันยามเป็นเห็นน้ำใจเห็นมิตรภาพเห็นการช่วยเหลือได้ของฝากบอกความเป็นพี่เป็นน้อง ยามที่สองคือจากยามตาย จากยามตายเนี่ยได้เห็นชื่อมาเป็นเจ้าภาพสวดพิธรรมบำเพ็ญกุศลได้เห็นพวงหลีดได้เห็นรายชื่อได้เห็นหน้า นะ ได้มาร่วมกิจกรรมได้สืบสานประเพณีได้ทำความดีต่อหน้าผู้ที่ล่วงลับไปได้มาให้กำลังใจญาติมิตรที่ยังมีชีวิตอยู่ นั่นคือน้ำใจในยามจาก ยามที่สี่คือยามเจ๋งยามโชคดีมีชัยมั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานชีวิตตัวครอบครัวรุ่งเรืองสำเร็จ มีแต่คนอยากจะแสดงน้ำใจกับเราอยากรู้จักเราอยากเข้ามาสงเคราะห์เราอยากคุ้นเคยกับเราอะไรประมาณนี้ <laughs> เป็นธรรมดา ข้อที่9อยากมีเสน่ห์ ต้องปฏิบัติธรรมข้อนี้อีกท่านผู้ชมสำคัญเช่นเดียวกัน ไหวกตัญญูรู้คุณ เพราะคนที่รู้คุณ ไม่ลืมคุณ และก็ตอบแทนบุญคุณโดยเฉพาะพ่อแม่อย่าทอดทิ้งท่านเคารพเกรงใจไปมาหาสู่เยี่ยมยามถามข่าวแบ่งปันของกินเครื่องใช้ ช่วยเหลือ เรียกว่าเลี้ยงกายให้พ่อแม่อิ่ม พ่อแม่ให้อาหารเราอิ่มมาตั้งหลายปีตั้งแต่ทารกน้อยจนกระทั่งเป็นหนุ่มเป็นสาว นะท่านได้แบ่งปันอาหารของกินเครื่องใช้พอเราเติบโตมามีครอบครัวยศเงินงานเราก็แบ่งปันท่านหลายคนอาจจะต้องอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศเราก็แบ่งปันสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยการแบ่งปันเงินที่เราหาได้จากการทำงานประกอบอาชีพให้ท่านกินใช้จ่ายอย่างสะดวกสบายไม่ถึงต้องอาคัตไม่ถึงต้อง ขัดสนไม่ถึงต้องลำบากขาดแคลนจนน่าเกลียด เพราะฉะนั้นบางทีลูกบางคนสมบูรณ์พูนสุขกินดีอยู่ดีแต่พ่อแม่อดอดอยากอยากมันก็ดูกระไรอยู่ท่านผู้ชมทั้งหลายถ้าเราวันหนึ่งถ้าเราเป็นอย่างนั้นลูกของเราเกิดมาเขาอยู่ดีมีสุขแต่เราอดอดอยากอยากนั่นคือเวรกรรมที่เราไปทำไว้กับพ่อแม่ก็จะสะท้อนย้อนมาเรียกว่าทำอย่างไรได้เช่นนั้นเพราะฉะนั้นไม่อยากให้สิ่งเหล่านั้นเกิดในชีวิตก็ทำวันนี้ให้ดีกับพ่อแม่ของเรากตัญญูรู้คุณ ให้อาหารเสื้อผ้าที่อยู่ก็ต่อเติมเสริมแต่งห้องน้ำไม่สะดวกก็ทำให้ใหม่ สร้างให้ใหม่ให้มีสะดวกให้มีที่จับให้มี พื้นสะอาดสะอ้านนะสะดวกสบายเป็น ส้วมแบบชักโครกก็ได้ท่านจะได้ลุกนั่งสบายสำหรับผู้สูงอายุ สวัสดิการพยาบาลรักษาคือยารักษาโรค เวลาพ่อแม่เจ็บป่วยเนี่ยลูกหลานก็อย่า แง่งอน อย่าบ่ายเบี่ยง พยายามบำรุงรักษาพ่อแม่ อย่าอายที่จะพ่อแม่แก่ๆชราเดินไม่คล่องแคล่วไปโรงพยาบาลไปคลินิก อย่าอายนะ เพราะท่านไม่เคยอายไม่เคยทำอะไรสำหรับลูกแต่ทำไมเราต้องอายที่มีพ่อแม่แก่ ทำไมต้องอายที่มีพ่อแม่จน จะอายทำไมที่มีพ่อแม่แต่งตัวไม่หรูหรา ท่านก็เป็นของท่านเราก็ยอมรับให้ได้เพราะเรามีได้ทุกวันนี้เราก็มาจากพ่อจากแม่ของเรายอมรับและเคารพเชิดชูบูชากตัญญูกตเวทีรู้คุณแล้วก็ตอบแทนท่าน ก่อนที่เรา จะไม่ได้ตอบแทนท่านก่อนที่เราจะไม่มีพ่อแม่ให้กอดก่อนที่จะไม่มีพ่อแม่ให้ไปหนุนตักไปทานข้าวด้วยหรือพาไปเที่ยวมีรถงามๆก็ให้พ่อแม่นั่งบ้างไปสถานที่พักผ่อนทัศนศึกษาก็มีท่านไปบ้างไปทำบุญสุนทรทานก็พาท่านไปบ้าง อะไรที่ดีๆพยายามเฉลี่ยเจือจานแบ่งปันไปหาพ่อแม่เราบ้างท่านผู้ชมทั้งหลายและความดีมีเสน่ห์ความเจริญความสุขปัญหารุมเราในชีวิตเงินงานสุขภาพทั้งหลายจะถูกปรับคลี่คลายไปในทางที่ดีด้วยคำว่ากตัญญูกตเวทีนั่นเอง ขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกท่านที่เมตตารับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระความรู้คู่คุณธรรมสาธุโขโมทนาพาให้ชื่นจิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยเจริญพร